เราใช้ลักษณะความผิดปกติของโรคเป็นตัว จำแนกชื่อโรคแต่เราไม่รักษาตามชื่อโรค แพทย์แผนไทยไม่รักษาตามชื่อโรค แพทย์แผนไทยรักษาตามสมุฏฐานของโรค สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษ
มีเรื่องราว
ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งหลายท่าน ที่ได้ชมได้ฟังก็น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ผมเองก็พยายามที่จะเอาความรู้ซึ่งอาจจะดูเหมือนแหมมันเป็นความรู้ที่หมอเขาเรียนกันหรือเปล่านะพวก ความรู้เหมือนกับแพทย์แผนไทยเขาเอามาเรียนกันหรือเปล่าแล้วมาให้พี่น้องประชาชนทั่วไปจะรู้เรื่องไหมแต่ผมเชื่อมั่นครับองค์ความรู้เหล่านี้เราสามารถที่จะทำความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์หรือปรับใช้ได้เพียงแต่ว่าท่านก็อาจจะต้องเรียกว่าให้ความใส่ใจหรือตั้งใจฟังแต่จริงๆแค่ขับรถไปแล้วก็เปิด YouTube ฟังไปนะว่าทำงานทำกับข้าวไปแล้วเปิดฟังไปด้วยเนี่ยผมว่าฟังแบบเขาบอกการเรียนแบบไม่ตั้งใจเรียน <laughs> นะแบบว่าไม่ใช่การเรียนแบบไม่ตั้งใจเรียนไม่ใช่เขาให้เข้าห้องเรียนแล้วก็โดดไปอยู่หน้าห้องเรียนไม่ใช่นะการเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจเรียนมันจะเป็นการทำอะไรเพลินๆแล้วก็พร้อมกับการเรียนรู้ไปด้วยเนี่ยสมองมันก็จะเกิดการซึมซับเข้าไปได้ง่ายนะมันก็จะเข้าใจได้ดีก็เหมือน เป็นว่าเขาเรียกว่าเป็น happiness learning อ่ะเป็นการเรียนเนี่ยอย่างมีความสุขนะทำอะไรมี ความสุขเราก็จำได้นะสังเกตไหมฮะเราอ่านหนังสือชั่วโมงหนึ่งนะเฮ้ยท่องถ้าเป็นแทบตายไม่จำไม่ค่อยจะได้เลยเนี่ยเฮ้ยสมองเป็นอะไรนะเราไปดูหนัง2 ชั่วโมงจำได้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนปลายเรื่องจำได้ไหมแต่คำพูดหลายคำพูดของตัวละครไม่ใช่พระเอกนางเอกก็ยังพอจำได้นะกลับมาสามารถเล่าให้เพื่อนฟังได้เป็นฉาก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 เพราะอะไรเพราะนั่นคือการ เรียนรู้แบบมีความสุขนะการรับรู้อย่างมีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเรียนรู้นะสมองเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันชอบความสุขอะเนาะตัวเราชอบความสุข